วนมาอีกครั้งกับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ก็มาเที่ยวบ้านยายเหมือนเดิมทุกปี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยากขอเริ่มต้นปีด้วยการไปเติมครอบครัว พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เริ่มต้นด้วยการเดินทาง วันนี้เราจะเดินทางโดยรถโดยสารนะคะ ไปกับลูกสองคน
เดินทางจากอุบลราชธานีไปจนถึงจังหวัดมุกดาหาร มุกดาหาร
ใช้เวลา
ใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะคะ เดินทางสองคน นัดเจอกับน้องสาวของแม่ น้าของน้องพฤกษาเอง ที่แมคโครจังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ เราเดินทางไกลตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีจนไปถึงจังหวัดมุกดาหาร ก็ถ่ายรูปก่อนที่จะเข้าแมคโครกันสักหน่อย ตอนนี้ก็
เราใช้เวลาเดินทาง สาม ชั่วโมงนะคะ เราถึงแล้ว แล้วก็
ดูนะ
รอ รอคนมารับ รอน้า เอ่อ รอน้องสาวมารับนะคะ เพราะว่าเราจะเข้าแมคโคร แล้วก็ไปซื้อกับข้าวกัน เราก็ถ่ายรูปรอ
เราก็ ถ่ายรูปรอ ใช่ ถ่ายรูปไปเลย ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ รอถ่วงเวลาไม่มีอะไรทำก็ถ่ายรูปไปนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้เดินเข้าแมคโคร เพราะว่าเรามีกระเป๋าหนักมาก
ไม่บาปก็คือความไม่
เพราะฉะนั้นเราต้องรอ อ่ะ เราเจอกันแล้ว
คือความผิด
ตอนนี้เราเจอ
นี่อยู่บนรถนะคะ
อยู่บนรถแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไปซื้อของที่แมคโครกันเลย
เดินลงมาแล้วซื้อของที่แมคโคร ถ่ายรูปที่ห้องน้ำสักแป๊บนึง ถ่ายเช็ค
สองแชะ
อืม <laughs>
สามแชะ
ชวนแม่มาถ่ายด้วย
แม่น่าดูเหนื่อยนะ
น่าดูเหนื่อยมาก
แม่ไม่ได้นอนไงคือ
ยิ้มค่ะ
แต่ลูกนอนแล้วนะ
เราหลับทั้ง ทั้งสามชั่วโมงประมาณหลับประมาณสองชั่วโมง อีกหนึ่งชั่วโมงก็
ไปดู
ผ่านร้านโดนัทด้วย
บรรยากาศ
โดนัทน่ากินมากเลย แต่ไม่มีเงินซื้อ
แล้วเราก็มีกุ้ง มี มีไปซื้อ
เตรียมกุ้งไปที่บ้านยายนะคะ นี่ถ่ายรูป อันนี้อยู่ที่แมคโคร แล้วก็มีหอย
แครง หอยแครง
ด้วย
มีหอยแครงมี
นี่ มีถ่ายกุ้งไป บอกเลยว่ากุ้งกินอยู่นู่นอร่อยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นของที่แมคโครนะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึงเขาอัด
ก็จะเป็นของที่ซื้อที่แมคโคร ถ่ายของที่แมคโครนะ นี่ของแบบที่แมคโครจังหวัดมุกดาหารเยอะมากเลย คือแบบซื้อไม่หมดเลยอะ ถ่ายรูปกันอีกสักนิดหน่อย อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านนะคะ เป็นแก้วน้ำ นี่ถ่ายรูปบนรถสักหน่อย สวยๆ อืม มาถึงบ้านยายกันแล้ว เป็นบ้านอยู่ที่ตำบลคำปะหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่ นี่มา มาถึงประมาณบ่ายโมงนะ กินข้าวเที่ยงกันก่อนเลย บ่ายโมงครึ่งหิวแล้ว ข้าวเที่ยงนะครับ ถ่ายรูปรวมตอนกินข้าวกันสักหน่อย ข้าวมีเยอะมากเลย นี่ แชะถ่ายกับคุณยายคุณตา ฟีฟ่า อันนี้มาตอนเย็นกันแล้ว มีหมูกระทะกินด้วยนะคะ บอกเลยว่าอากาศหนาวมากๆ นี่ ก็ใส่หมวกแต่ละคนก็คือกินหมูกระทะกัน
กินกันอย่างเอร็ดอร่อย
มาตอนเช้านะคะ ก็มาถ่ายหมากันก่อนเลย น้องสาวว่าวนะ น่ารักมากๆ นี่ ถ่ายบรรยากาศด้วยนะ บรรยากาศยามเช้าค่อนข้างที่จะสดใส แล้วก็บรรยากาศดี อากาศดีมากๆเลย นี่ ถ่ายบรรยากาศ อันนี้จะเป็นตรงทุ่งนาใช่
ทุ่งนาภูเขา
สวยมากๆ เป็นแสงหลายมุมมากๆเลย แล้วก็เป็นภาพ live photo นะคะ ก็จะอาจจะนานหน่อย เพราะว่า มันถ่ายรูปเยอะมาก คือแบบบรรยากาศมันดี คือต้องต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะ ตรงนี้จะเป็นตรงทางลงไปถึงบ้านนะคะ ถ่ายมาอีกแล้ว <chuckles> น้องน่ารักมากนะครับ ซาว่าว หาว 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 อุ้ยรูปเบลอ ซาว่าวคือถ่ายเยอะมาก หมาน่ารัก ต่อไปก็จะเป็นถ่ายบรรยากาศเหมือนเดิม กลับมาที่บรรยากาศอีกแล้ว บรรยากาศมันดีจนต้องถ่ายเก็บไว้นะคะ คือแบบ
คือบรรยากาศดีสุด ๆอากาศดี
อากาศก็ดี ใช่ อากาศดีแต่ว่าอากาศหนาวมาก คือต้องเอาเสื้อกันหนาวไปเยอะมากๆเลย มาบ้านยายครั้งนี้ก็เจออะไรหลายอย่างเลย เจอหมา เจอญาติพี่น้อง แล้วก็บรรยากาศ บรรยากาศนี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือจะบอกว่าพูดซ้ำก็ไม่ผิดนะทุกคน คือแบบบรรยากาศมันดีแบบเราต้องถ่ายเก็บไว้อะ แล้วก็แสงอาทิตย์ตกสวยมากนะคะ
ท้องฟ้า
ตรงนี้จะเป็นต้นสนหน้าบ้านนะ สวยมากๆ คือแบบถ้ามันเล็กกว่านี้น่าจะไปทำต้นคริสต์มาสแล้วนะ แต่ว่ามันสูงมากเลย ถ่ายแม่ถ่ายลูก นี่ ต้นสนดูสิมีประมาณสามต้นนะ หน้าบ้าน แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบ้านนะครับ ผมนะครับเนาะ บอกเลยสวยมากๆ ถ่ายยังไงก็สวย ต้นสนนี่คือต้นสน
ก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อย ๆ เราก็เก็บบรรยากาศไป
ใช่
เก็บ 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 แล้วก็เก็บ เก็บ
อันนี้ก็จะกลับมาที่พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ขึ้นวนกันไป เช้ากับเย็นจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นและช่วงที่พระอาทิตย์ตก บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ
หมาก็ยังงง
ใช่ หมาแบบถ่ายอะไรวะเนี่ย แต่ก็ยิ้มนะ ถ่ายหมาตลอดคือแบบในโทรศัพท์มีรูปหมื่นรูปมีหมาห้าพันรูปแล้วนะครับ ผมนะครับเนาะ บรรยากาศอันนี้จะเป็นช่วง
อ้าวกลางคืนแล้ว
เย็นนะ อันนี้ก็จะกลับมาช่วงกลางวันเพราะว่าเอารูปหมามา มาจะถ่ายช่วงกลางวัน นี่ตรงนี้จะเป็นช่วงประมาณบ่าย
สี่โมงเย็นปะ
แบบ บ่ายบ่ายสี่
ประมาณสี่โมงเย็น
ก็คือเกือบห้าโมงเย็นนะคะ บอกเลยว่า
ก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน
อันนี้พระอาทิตย์ตกหรือขึ้น
พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกช่วงเย็นก็จะสวยมาก
กำลังตก
ถ่ายมาอีกแล้ว
หมามาทักทาย
<laughs>
สระบุรี
น่ารักมากๆเลยนะเจ้าสาวว่าวเนี่ย บอกเลยว่ามันก็จะอันนี้เป็นลำธารนะครับ ลำธารนะครับผมนะครับเนาะ
ที่อยู่
ข้างๆบ้านเลย คือมันจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ มันจะมีเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลย เป็นเสียงธรรมชาติกล่อมนอน แล้วก็เป็นเสียงปลุกในยามเช้าด้วย บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากใช่
ฟินสุดๆ
แล้วก็อันนี้จะเป็นถ่ายพี่ๆนะ นี่แบบบรรยากาศดีนอนไปได้เลยตอนนี้ ตอนนี้อยู่ข้างบนนะกำลังเล่นตัวต่อที่มันต่อยากๆอะทุกคน
อืมเล่นเกม
<laughs> ที่มันจะเป็นตัวเลโก้เล็กๆ ถ่ายพ่อนะคะ หลังรถมอเตอร์ไซค์ อันนี้จะเป็นลานเอาไว้กางเต็นท์ได้
ก็คือพ่อ จะตามมา
อันนี้ก็จะมีคนอยู่ล้างจาน
หลังจากนั้น อีกวันหนึ่ง
มีคนล้างจานตรงนั้นด้วย อันนี้จะเป็นบรรยากาศสวยมากๆเลย ขยับไปหาพี่หน่อย อันนี้ไม่ใช่พี่นะ อันเมื่อกี้ไม่ใช่พี่นะ เมื่อกี้เป็นวัวนะคะ ส่วนพี่เสื้อดำ เมื่อกี้ อันนี้ก็บรรยากาศอีกแล้ว คือไม่รู้จะพูดอะไร เนื่องจากบรรยากาศมันแบบดีมากๆจริง บรรยากาศ อากาศ สภาพอากาศทุกอย่างลงตัวกันอย่างเหมาะเจาะ มันแบบ เหมาะสมกันสุดๆเลย ถ่ายพี่อีกแล้ว ก็เอาวัวกลับคอกในยามเช้าที่สดใส แล้วก็
ตอนเย็นนะเนี่ย อันนี้คือตอนเย็นนะ
นี่
จริง นี่คือตอนเย็น เอาวัวเข้าคอกตอนเย็น
เออว่ะ
เพราะว่า เพราะว่า อ่า พ่อเนี่ยจะมาตอน พ่อของพฤกษาเนี่ย เขาจะตามมาตอน
โอ้โฮ มันจะโดนกล้องไงเดี๋ยวกล้อง
เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้มาเดี๋ยวกล้องก็แตกหรอก
ช่วง จะตามมาช่วงเย็น
นี้จะเป็นเดินกลับบ้านนะคะ บรรยากาศตอนเดินกลับตอนไปตอนไหนก็สวยทุกที่ทุกเวลาเลยจริงๆ บอกเลย สวยมากๆ ถ่ายตัวเองอ่อยใส่ตัวเองนิดนึง ถ่ายตัวเองหน่อย หนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่มไปเรื่อยๆ
สี่กลุ่ม ห้ากลุ่มหก
ทำเป็นแค่ท่าเดียว
กลุ่ม
ต่อไปก็เป็นช่วงกลางคืนแล้ว
เรามีร้องเพลง
เตรียมนอน
อือฮึ เล่นกีตาร์
นะ
ฟังเพลง
คะ ตรงนี้ยังมีแสงอยู่เลย นี้จะเป็นรูปตอน นี้จะเป็นรูปตอนกลางวันนะ แต่เมื่อกี้กลางคืนแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรูปตอนกลางวันเหมือนกัน
สภาพก็ อืม
อันนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณเกือบเย็นนะ ประมาณบ่ายสี่ บ่ายสาม บ่ายสี่นะ ก็จะมีแดด
ตอนเช้าแล้วเนี่ย ตอนเช้าแล้ว เช้าอีกวัน เช้าอีกวันหนึ่ง
ย่าง
อ่านี่เราก็จะกลับไปหา
อันนี้เราจะกลับไปหายายทวดที่ตำบลคำชะอี
ไม่กลับไปหายายทวดก่อน
อ๋อยายทวด
เราไปหายายทวดก่อนแล้วเรา
อันนั้นยาย อันนั้นยายไรนี่หว่า หายายทวดที่บ้านยายทวดนะคะ บอกเลยว่า แบบนั่งท้าลมมาก <laughs> นั่งบนรถกระบะ ท้าลมหนาวสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาถึงบ้านยายทวดแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปหน่อย แล้วก็ให้พรหลานๆยายทวดให้พรหลานๆนะคะ
คือในนี่ให้โชคให้หมาน
มาขอพร
ถึงเลย
แล้วก็ถ่ายรูปรวมกับยายทวดสักหน่อยเพื่อเป็นที่ระลึกนะ
ถ่ายรูปมาขอพร
นี่ถ่ายรูปแชะแชะแชะหนึ่งแชะสองแชะสามแชะสี่ ถ่ายยายทวดบ้าง ไม่ยิ้มเลย อันนี้ก็จะเป็นถ่ายรถแล้วก็ถ่ายตัวเอง ก็คือถ่ายแม่ของฉันนะคะ
เราจะเดินทาง
ไลฟ์สดยายทวดด้วย โอ้ my god ก็มีคนเข้ามาดูเยอะแยะเลย ถ่ายคุณแม่อีกแล้ว ถ่ายฟีฟ่าหน้าบึ้งเป็นอะไร <laughs> อากาศก็จะ อากาศช่วงนี้ ช่วงประมาณสายๆก็จะมีแดดหน่อย อันนี้
เราไปทำบุญที่วัด
ทำบุญที่วัดนะคะ ก็ถ่ายรูปกับพี่ๆสักนิดนึงที่วัด อันนี้เป็นที่วัดนะ ที่วัดบนภูเขานะคะ บอกเลยว่าแบบอากาศดีมาก อาจจะมีแดดนิดนึง แล้วก็ลมหนาว ตอนนี้มาถึงที่บ้านยายไลคำชะอีแล้วก็ถ่ายรูปรวมกัน ถ่ายทุกปีนะคะ บอกเลยว่าถ่ายรูปรวมกันทุกปี ทุกคนก็คือเติบโตขึ้นไวมากๆเลย ฟีฟ่าก็โตแล้ว ตอนนั้นยังอุ้มอยู่เลย ถ่ายรูปรวมหลายๆรูปเลย บอกเลยว่าถ่ายบ่อยมากๆเลยรูป เพราะว่านี่รูปรวมอีกสักรูปหนึ่งเป็นรวมของทุกคนเลย มีอะไรด้วย เสื้อสีชมพูอะค่ะ แล้วก็มีคุณพ่อเพิ่มเข้ามานะ นี่ถ่ายรูปแชะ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  ข้างในบ้านก็จะประมาณนั้นแหละ ฟีฟ่า อืม ชูสองนิ้วน่ารักมากเลย กลับมาตรงนี้ที่นั่ง ถ่าย ถ่ายรูปยายคุณยายนะคะ
แล้วเราก็กินข้าว
กินข้าวกลางวัน
ใช่
ที่คำชะอีนะคะ
คำชะอี
ถ่าย อันนี้อยู่ที่คำปลาหลายอยู่เลย พ่อที่กำลังจะตามมานะ กำลังตามขับรถตามมา
ใช่
เราออกมากันก่อนนะ ขับรถกำลังตามมาก็ถ่ายคอกวัว
ก็ดู
อันนี้เป็นลำธารสวยมากๆเลย น้ำตกอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านนะคะ ถ่ายรูปรวมเด็กๆกันสักหน่อยนะ
แล้วเราก็จะมาดูรูป
นี่
ที่เราถ่ายกันทุกๆปี
ใช่แบบ
ก็จะเอามารวมให้ดู
นี่ถ่ายทุกปีเลย ตรงนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก บรรยากาศอีกแล้ว <laughs> นี่อันนี้จะเป็นประมาณปีหกสองนะ อันนี้ก็เป็นปีหกสองเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นประมาณปลายปีหกสอง เมื่อกี้จะเป็นต้นปีหกสองนะ อันนี้จะเป็นปีหก หกสิบสาม ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ปีหกสิบสี่เนาะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้จะเป็นสงกรานต์ ปีหกห้า อันนี้ อันเมื่อกี้เป็นปลายปีหกสี่นะ อันนี้เป็นต้นปีหกเจ็ด อันนี้จะเป็นปีหกสิบเจ็ดนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นรูปล่าสุดนะคะ ต้นปีและต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ก็กลับมาเป็นปีหกสี่นะ ช่วงปลายปี อันนี้ก็จะเป็นต้นปีหกแปด ปิดท้ายคลิปอย่าง